โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ และนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ โอ้ ห่างหายกันมาเมินนะ วันนี้ผมได้อยู่เมืองแพร่นะครับ จังหวัดแพร่นะ วันนี้ผมจะไปหมายเดิมครับ หมายอ่างเก็บน้ำน้ำปึงนะครับ อยู่น้ำชำนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เราจะมุ่งหน้าไปยังหน้าหมายกันนะครับ เดี๋ยวถ้าใครน้าๆ ที่ทางอื่นอ่ะ ที่บ่เกยมาเนาะ มาบ่ถูกก็เดี๋ยวก็ดู GPS กันได้ครับ หรือว่าเสิร์ชหาคำว่าอ่างเก็บน้ำน้ำปึงนะครับ ก็จะขึ้นไอ้พิกัดขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูเส้นทางไปต่อแล้วครับผม อันนี้ผมมาจากทางโรงเรียนห้วยม้านะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้ามาทางหมู่บ้านน้ำชำนะครับ นะ แล้วก็ตรงมาเลย จะผ่าน สภ.ห้วยม้านะครับ นะ สภ.ห้วยม้าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็ผ่านไปเลยนะ แล้วก็จะไปเข้าสู่หมู่บ้านกันต่อนะครับ ไปดูกันต่อไป
อืม
โอเคนะครับ สภ.ห้วยม้าก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผม สภ.ห้วยม้าก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ มุ่งหน้าตรงไปอีกประมาณสัก 500 ถึง 600 เมตรนะครับ ก็จะมีโก๊งหรือว่าแยกตั๋ววายนะครับ นะ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนอะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ
หยุดก่อนใช่ไหม
500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้า
ต้องบอกมีไก่ย่างน้ำชำนี่เขาจะฮู้
อันนี้ก็ร้านขวามือก็เป็นไก่ย่างส้มตำน้ำชำนะครับเนาะ ไก่ย่างน้ำชำขวามือ แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยเป็นแยกตั๋ววาย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทพร 4018
ถ้าเลี้ยวขวาจะไปทาง ถนนใหญ่นะครับ เราเลี้ยวซ้ายนะ โอเค เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทพร
เล็งไหม
4018 อีก 800 เมตร
ไม่ได้ยิน ถนนมันก็จะเป็นมีผสมกันไปนะครับ มีตึงคอนกรีต มีตึงยางมะตอย มีตึงลูกรังนะ
เลี้ยวซ้าย
โอเค บอกให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้ผมจะบอกให้เหมือนกันว่ามันเป็นซอยอะหยังนะ บ้านน้ำชำหมู่ 1 ครับ ซอย 4 นะครับผม ซอย 4 นะครับ เลี้ยวเข้ามาเลย ก็จะมีเปิ้นจะเขียนป้ายไว้นะครับ ตรงปากซอยว่าเป็นอ่างเก็บน้ำน้ำชำนะครับบ่ใจ้เป็นน้ำปึงนะ
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
เป๋นจื้อทางก๋านไปเลย แล้วก็ตรงไปแหมครับ ตรงไปแหมประมาณ โอ้ ไก๋อยู่อะ นี่เราก็ตรงไปก่อนนะ โอเค โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึง แยกชุมชน แยกคันคลองนะ เราก็วิ่งตรงไปเลยนะครับ
ต่างหมู่บ้านนะเขาบอกว่า
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดครับผม ไปไหนมาไหนก็ อันตรายนะ
เฮ้ย ขอเลี้ยงเพิ่มเถอะ
ถ้ามาจ่อมเบ็ดก็ แมสครับผม ใส่หน้ากากให้พร้อม อยู่ห่างกันจะดีมากนะครับ นี่ก็จะเริ่มเป็นถนนลูกรัง ถนนยางมะตอยที่มันหลุๆนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เพราะว่าตะวาฝนตกอย่างหนักเลย นี่ครับ เอาก็ไปเนาะ ไป โอเค โอเคครับ ตอนเนี้ยคือเราจะมาแล้วเราแหมสักพักนึงอ่ะ
เลี้ยวซ้าย
มันจะเจอแยกตัววายนะ เดี๋ยวเราไป เนี่ย จะเจอ ถ้าเราตรงไปอ่ะ จะไปสวนเปิ้นนะ แต่เราเลี้ยวซ้ายนะครับ ตามถนนไปเลย มันก็จะข้ามขัวน้อยๆ หรือว่าสะพานน้อยๆนะครับนะ สะพานเนี่ยข้ามไป ข้ามคลอง ข้ามห้วย ข้ามอย่างเนี้ยไปครับ แล้วก็ตรงไปแหม เรื่อยๆครับ
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
อันนี้เอาแมวมาตัวนะครับ ละไว้ไม่ได้ครับ โอเค มันจะย้อนแสงนะครับ ขออภัยด้วยนะ วันนี้มีมือกล้องมาอยู่ด้วยครับ สบายหน่อย ทุกช็อตเด็ดนี่ได้หาแน่นอนครับ ถ้าป๋ากินเนอะ <laughs> แต่มื้อนี้มีลาบแน่นอนครับ สั่งไว้เรียบร้อยแล้ว อ้ายะ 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 ดีนะ กล้องมีกันสั่น
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นดอยแล้วก็ถึงสันอ่างเลยนะครับผม
เบา ลูกจะตก
ตอนเนี้ยถึงสันอ่างแล้วปั๊บ มีคนมาจองเรียบร้อยครับ ยาวเหยียด ผมว่าผมไปปุ้นดีกว่า เพราะว่าน้าเปิ้นบอกว่าคือไปตางซ้าย
หมาน่ะ น้องหมาน่ะ ระวัง รถลงได้เหรอ ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวลง เอารถไปจอด เอารถไปจอดปุ้น ตี้ต้นมะขาม
บนอะไรอย่างนี้
แล้วเอาไปนั่งปุ้น
ลูกหมดแล้วเนี่ย ไม่ถึงเหรอพ่อ
ถ้าใครกลัวรถขำนะครับ บ่ต้องมาครับ
<laughs> เกือบโดนหัวดีอ่ะ
โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำที่พักแล้วก็ลงเบ็ดไว้แล้วครับ ห้าคันนะครับ ก็มาลุ้นดูกันว่ามันจะมีตัวปลาหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูหน้าหมายกันครับนะครับ ว่า มันจะเหมาะแค่ไหนนะ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเป็นที่สิ้นเรียบร้อย กินข้าวเจ๊าเรียบร้อยครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงเกิ่งครับ 9 โมงเกิ่งแล้ว กำลังลงเบ็ดนะครับ น้าเปิ้นมาแต่เจ๊า เปิ้นก็เอาปลานิลขึ้นหลายตัวแล้วครับ ผมว่าครั้งนี้มาจะแก้ตัวได้หรือเปล่านะครับ โอเค รับชมกันครับผม นี่ครับ เป็นหน้าหมายของเราวันนี้ ตี้เยอะแยะครับเนาะ นี่หัวกางไว้นี่ กันน้อยนี่เล่นใกล้ๆครับ ตีใกล้ๆ แต่กันใหญ่นี่ตีไกลครับ คำแนะนำจากน้าอาทิตย์นะครับ อันนี้เบ็ดก็เป็นของน้าดำครับ น้าดำอยู่ที่แพร่นะครับ พอดีผมมาแพร่มาทำธุระเนาะ ก็บ่ได้เตรียมอะหยังมาสักอย่างเลย แต่ก็ขอยืมน้าเปิ้น น้าเปิ้นก็หื้อยืมครับ ใจดีครับ หื้อยืมมาทั้งหมดสี่คันนะครับ แหมคันนี้เป็นคันของตังแป้นะครับ ตี้บ้านแป้เนาะ เปิ้นก็หื้อยืมมาแหมกำนึ่งนะครับ
<laughs> ไหน ปลามาน
ปลามาน ปลามานครับผม ดูกันเนาะ โอ้โห
พร้อมจังเลยมาตกปลา ถุงมือ อ๋อ
ประมาณครับ มา เดี๋ยวเราเอาใส่ในถังก่อนนะ
นี่อ้วนยังบ่เอาขึ้นตะกะ
โอ้ ตะอยู่
มาป้อกันนี่กะ
เอ๊ะ 3 นิ้วเลยเต้
เฮ้ย แต่มันก็ใหญ่อยู่นะ
ปลาตัวที่สองมาแล้ว มีไซส์งามๆ
ไว้กันก่อน บึกก็ได้แหมใหม่ ดูกันนะ กำโทรศัพท์มาตาน่ะลากไปเลยอะ โอ้ย มันลากไปเลยอะ เบ็ดเกือบหลุดเลย เสียดายจังเลย
เสียดายมากเลย
ถ่ายก็บ่ตันตวย
เออ มันสะเลยอะ โอ้ ใหญ่นักแกอะ
เอาใหม่
มาหมดแล้ว ไปแค่นี้
อุ๊ย อะหยังอ่ะ อ๋อ มันสองขอเหรอ
สองขอ
อุ๊ย
อันนี้ไส้เดือนเพียวๆ นะครับ เอาแค่ตะกั่วนะครับ แล้วก็ไส้เดือนสองตะขอเลย
แล้วก็คือกิ๋นอยู่กั๋นเดียว <laughs> ตั๋วตี้สาม อ้วน อ้วน อันตี้สาม มันก็ล้ม
ล้มไปได้
โอ้ ตกใส่หมด แว่นก็บ่ได้ใส่
ไส้เดือนก็มีน้อยเดียว กูนี่อีกเลย
เดี๋ยวต้องแบ่งเกิ่งไส้เดือน
เดี๋ยวต้องลากไปเข้าซอกคูนละ
ถ้าเกิดจะเอาเสียมพร้ามีด
เอาเสียมมาอยู่
เอาอยู่ค่ะ
ต่อครับ ต่อ ไส้เดือนสองตะขอ เดี๋ยวเอาอาหารอะ อุ้มไว้นี่
อ้วน อ้วน อันตี้สาม ใช่ไหม
ไม่ ลมอะไร
อ้วน แต่ว่ามันกิ๋นนะ
สีเขียวอะ
เออ
ใช่ ลมแฮง
เหรอ
ถ้ามันกิ๋นปลายมันโน้มละ
เปิ้นต้องใส่แว่นละกะ มันได้ใส่แว่น
นะครับ ใส่แค่นี้นะ อาหาร
ได้ก่อ
ขึ้นมาหน่อย <laughs> ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เนี่ย จะเป็นหล่อไส้เดือนเหรอ มาแล้วครับผม ใช้ 4 นิ้ว บ่ถึงสักกำ 3 นิ้วเกิ่ง
น่ารักน่าลุ้น โอ้
มันกิ๋นสายมันย้อนนะ ใส่เจ้าแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย
มีไซส์ขึ้นมาหน่อย
มีไซส์ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง จะปะอ่อนอ่ะ
ปลากะ
มันกิ๋นตั้งแต่เจ๊าไง ปลามันกิ๋นตึ๊กตึ๊กตึ๊กตั้งแต่เจ๊าละ อันนี้เกี่ยวไส้เดือนครับ เดี๋ยวผมให้ไปเซาะคูไส้เดือนละ ไซส์ตุ้ยขึ้นมาหน่อยครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งครับ ก็เงียบแล้วครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนอาหารไปหน้าดินตี้ตี๋ไก่ประมาณสี่ชุดละนะครับ เมื่อกี้มันดึงไปกำนะ ผมวัดบ่ติดเนี่ย ดึงไปแฮงเหมือนกันครับ หน้าเบรกบ่ออกเลย มันบ่ติดครับผม เพราะว่ามันน่าจะอมไปแหละ แล้วก็ตะขอเฮาอาจจะน้อยนะครับ วัดบ่ติด เพราะผมใจ๊ตะขอเบอร์ 4 นะครับ มันบ่ใหญ่เนาะ เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 สามเบอร์ ตอนนี้ก็รอดูแหมกำนะครับ ช่วงบ่ายนะ ปลานิลน้อยก็น่าจะตายแล้ว ผมบ่ได้เอากระชังมา ให้เบิกก็ทอดแล้วกันนะ ไป รับชมกันต่อไปครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับผม บ่ถ้าแดด เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ฝนนะครับ มีน้าแนะนักตกปลามานะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ แต่อยู่ห่างกัน 4-5 เมตรปะนะ อ๋อ เปิ้นกันโควิดนะครับ หมายสวยครับนะ มาลุ้นกันต่อไปครับผม วันนี้ผมบ่ได้ตั้งกล้องนะ เฮาบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็มีปลาติดปุ๊บก็ได้หันช็อตเด็ดเลยนะครับเนาะ มันบ่ได้หันแอคชั่นของเบ็ดอะหยังสักอย่างนะ มันก็จะวิ่งไปวัดปลาเลยนะครับ ขอสุมาอภัยด้วยเนอะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยครับ กำเอาแล้วแหละ ไป ตอนนี้เราก็ได้ปิ๊กมาบ้าน ซบทรายครับ บ้านเด่นชัยบ้านน้านะ ก็เป็นบ้านน้าเมียผมแหละนะ คือวันเนี้ย มีเมนูแนะนำครับ เดี๋ยวเรามาเยียะกินกันนะ ส่วนปลาที่ผมได้อะ ทอดแน่นอนครับ สี่ห้าตัว อ๋อ ตรงเนี้ย <laughs> สัตว์ใหญ่วันนี้ก็หลุดไปสองครับ บ่ได้ถ่ายสักกำนะ มันบ่ติดนะครับ แต่ถ้ามันติดนี่มีลุ้นอ่ะ คือการเบ็ดไปยกอ่ะนะ โอเค เตื้อหน้าเฮามาใหม่ครับ ผมตึงบ่ละบ่อนี่นะ อ่างเก็บน้ำบ้านปึงนะครับ น้ำปึงนะ สุดยอดม่วนครับ ปลานิลก็เข้า ปลาใหญ่ก็มีนะครับ วันนี้น้าๆ เปิ้นได้ 5 กิโล ปลายี่สกนะ เอ้ย ปลานวลจันทร์ เห็นเอาขึ้นอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูเมนูกันนะครับ วันนี้จะเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้เมนูปลาทอดครับ วันนี้ปลานิล อันเนี้ยไก่ อันนี้ไก่นะ ใสๆ นี่ก่อนเนี่ย ใสๆ นี่อ่ะ บ่ใจ้เป๊ปซี่เนอะ <laughs> อันนี้อ่ะ ใส่เหล้าเป๊ก ต่อ
ลงไปเชียงใหม่พอ
ไหนไส้อ่ะ เอาแบ่งทอดก็ได้เหรอ อันนี้จะ ไอ้หยัง ต้มไก่ แกงไก่นะครับ เดี๋ยวผ่อน้าๆ เปิ้นเยียะนะ ลุงๆ เปิ้นเยียะนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูทอดปลาของเขานะครับ ปลาใหญ่เกินอ่ะ <laughs> โอเคครับผม ไป มาครับ ใสๆ มาแป้ก็ต้องลองนะ ปลาทอดครับ คิวมา สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากพี่ๆ น้าๆ นักตกปลา ที่รับชมคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ มีเล็กๆ น้อยๆ ครับ วันนี้บ่ได้เอาขาตั้งกล้อง เบ็ดก็บ่มีนะครับ เบ็ดก็ขอยืมของน้าดำนะครับ น้าดำที่เปิ้นอยู่แป้นะ แล้วก็ ส่วน ที่เปิ้นบอกก็คือจะมีน้าอาทิตย์นะครับ เดี๋ยว ก็แกก็บอกมาว่า นี่ มีวิธีตกแบบไหนแบบไหนนะครับ ปลานิลปลายี่สกนะครับเนาะ เปิ้นก็บอกมานะครับว่า จะตกแบบไหน ตกใกล้ตกไก๋จะได้ปลาหยังนะครับ โอเค ก็ ตกไก๋ก็ลุ้นปลาใหญ่นะครับ ปลายี่สก วันนี้ดึงไปสองรอบครับ มันวัดแล้วมันย้อนครับ มันบ่ติด แล้วก็ถ้าตกใกล้ๆ นี่เป็นปลานิลครับ จำพวกปลานิลนะ ก็ขอบคุณน้าๆ ตี้หื้อผมยืมเบ็ดนะ น้าดำ แล้วก็ น้าอาทิตย์นะครับ ตี้คอย เพื่ออำนวยการในการสอบถามเรื่องอาหารปลา แนะแนวการตกปลาบ่อนี้นะครับ เป๋นใดเนาะ ก็ฝากขอบคุณเปิ้นตวยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย